ครับ สวัสดีครับคุณครูทุกท่านครับ ครูเอฟครับ สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ กลุ่มบริหารงานกิจการนักเรียนได้จัดให้มีการอบรมเรื่องของการกรอกสารสนเทศ ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะครับ บนเว็บไซต์ส่วนกลางที่มีชื่อว่า Demo-cct ครับ ซึ่งเจ้า Demo-cct นี้นะครับ ก็จะมาเป็นแพลตฟอร์มที่จะมาช่วยเหลือคุณครูในการจัดเก็บข้อมูล ระบบดูแลช่วยเหลือทั้งหมดนะครับ คุณครูครับ ในส่วนของบทบาทคุณครูที่ปรึกษานะครับ คุณครูมีหน้าที่ที่จะต้องไปรู้จักนักเรียนรายบุคคลตามขั้นตอนของระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะครับ โดยการจัดเก็บข้อมูลที่จำเป็นนะครับ เพื่อมาคัดกรอง ซึ่งคุณครูสามารถนำข้อมูลตรงนี้นะครับ เข้าสู่ระบบ Demo-cct ได้เลยนะครับ ประโยชน์นะครับของเจ้า Demo-cct เนี่ยนอกจากจัดเก็บฐานข้อมูลแล้วนะครับ การกรอกข้อมูลเข้าไปเนี่ยยังสามารถที่จะสั่งการให้มันประมวลผลหรือแปลผลคัดกรองออกมาจัดกลุ่มนักเรียนออกเป็น สาม กลุ่มได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยง หรือกลุ่มมีปัญหานะครับ ซึ่งข้อมูลตรงนี้นะครับ คุณครูสามารถที่จะนำมาใช้ในการดูแลช่วยเหลือนักเรียนต่อไปนะครับ รวมไปถึงสามารถที่จะดึงนะครับ ข้อมูลรายงานจัดเป็นรูปแฟ้มรายงานได้ด้วยนะครับ ซึ่งในส่วนของกระบวนการจัดเก็บข้อมูลของนักเรียนนะครับ ในสถานการณ์ที่กำลังจะต้องออนไลน์อย่างเงี้ยนะครับ โจทย์สำคัญก็มีอยู่ว่าเราจะมีวิธีการอย่างไรที่จะสามารถเก็บข้อมูลนักเรียนแบบออนไลน์ได้นะครับ ซึ่งแบบฟอร์มนะครับที่เราจะต้องใช้ในการจัดเก็บข้อมูลก็มีตั้งแต่แบบฟอร์มการเยี่ยมบ้านนะครับ แบบฟอร์มการคัดกรองนักเรียนนะครับ แบบประเมิน เอส ดี คิว หรือแบบประเมิน อี คิว นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับครูเอฟจะมาแนะนำในส่วนของเครื่องมือที่จะช่วยนะครับเก็บข้อมูลเบื้องต้นก่อนที่คุณครูจะนำข้อมูลตรงนี้นะครับ ไปกรอกเข้าสู่เว็บ Demo-cct ครับ และเครื่องมือที่จะมาช่วยจัดเก็บข้อมูลนะครับ แบบออนไลน์ได้มีชื่อว่า Live Worksheet ครับ ซึ่งข้อมูลตรงนี้นะครับ กลุ่มบริหารงานกิจการนักเรียนนะครับ เล็งเห็นว่าสามารถที่จะนำมาประยุกต์ใช้ในการจัดเก็บข้อมูลได้นะครับ เจ้าตัว Live Worksheet นะครับ เป็นเครื่องมือสำหรับทำ Active Worksheet นะครับจุดเด่นของเขาเนี่ยสามารถที่จะทำสัญลักษณ์นะครับ หรือแม้แต่ทำเป็นกล่องข้อความในการกรอกข้อมูลได้นะครับ ซึ่งเราก็นำประโยชน์ของเขาตรงนี้นะครับ มาประยุกต์ใช้ในการเก็บข้อมูลนะครับของนักเรียนได้นะครับ แล้วจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับ เราสามารถที่จะเชื่อมโยงเครื่องมือนะครับ Live Worksheet นะครับ ไปยังแพลตฟอร์มที่เราใช้ในการสอนออนไลน์ได้ นั่นก็คือแพลตฟอร์ม Google Classroom นะครับ หรือ ไลน์ Application ได้เลยนะครับ ซึ่งคุณครูนะครับไม่ต้องกังวลนะครับ กลุ่มบริหารงานกิจการนักเรียนได้ทำแบบฟอร์มสำเร็จรูปไปแล้ว คุณครูพีหน้าที่เพียงส่งนะครับแบบฟอร์มตัวนี้นะครับ ไปให้กับนักเรียนในช่องทาง Google Classroom หรือ ไลน์ Application ได้เลย แล้วก็รอให้นักเรียนกรอกข้อมูลแล้วก็ส่งตอบกลับมานะครับ เมื่อคุณครูได้ข้อมูลตอบกลับจากนักเรียนแล้วนะครับ คุณครูก็นำข้อมูลตรงนี้นะครับ ไปกรอกเข้าเว็บ Demo-cct ได้เลยครับ ในคลิปถัดไปนะครับครูเอฟจะมาสอนวิธีการใช้งานนะครับ ตั้งแต่เรื่องของการสมัครการใช้งานนะครับ การส่งนะครับ Liveworksheet หรือแบบฟอร์มนะครับไปให้กับนักเรียน แล้วก็วิธีการตรวจสอบข้อมูลตอบกลับนะครับ ในคลิปถัดไปครับ